เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพร้อมบวกพร้อมบวกเร็ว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 
เออ โอ้โหพี่
เข้าไปแล้วพระเข้าไปบวกแล้ว
คอมโบยัง
ผมมีพี่เสมอแล้ว
มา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 ตรงผมอะตรงผมอะ
พระรับอัดพระ
หลวงพี่ไงพี่
จากไหนเนี่ย
ไปนิมนต์อยู่ตอนนี้
เพลงมันดังป่ะครับเพลงมันดังไหม
ย่าใคร ใครนิมนต์พระมาวะ
<laughs>
แล้วมัน combo กับซูเปอร์แมนยังไงเนี่ย
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นไถมาไงแล้วก็อันติเข้าไปไง
ก็ไถมาแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งเข้าไปไงพี่กลางวงแล้วก็ซูเปอร์แมนไถมันออกมาหมดเลย
อ๋อ
<laughs> ว่าแล้วเชียว
เจ็ดเออจัดไปจัดไป
ไอ้ยผมว่าภาพเดิมมันได้อยู่นะพี่แต่ต้องเอาพัดลมจ่อต้องให้เครื่องไม่ร้อนเลยอ่ะ
ได้อยู่
ใช่ใช่ คือเครื่องแม่งเครื่องแม่งแบบร้อนนิดเดียวแม่งคือระเบิดเลยอะตอนเนี้ย
กูลองปรับไอ้นั่นไปกลางแล้ว ไอ้ข้างๆภาพอะการแสดงผลนะไม่รู้มันชื่ออะไรอยู่ฝั่ง
อ่า
ไอ้พระโหดจะลองเล่น
ขวากูปรับให้เหลือกลาง
อ๋อ particle อันนั้นอ่ะใช่ป่ะ
อ่ะเออใช่ particle ปรับให้เหลือกลางแต่แสดงผลเราปรับสุดอะ
ไม่แน่ใจ
แต่แต่กูอันนี้กูปรับสุดเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยรอดูลองดู
ได้อยู่
ถ่ายให้พี่ถ่ายให้ถ่ายให้
เทส
แต่การแสดงผลกูใช้กูใช้สูงมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ไป
ใช่กูก็สูงหมดเลยตอนเนี้ย
กูไม่ได้ใช้สูงมากนะ
ภาพเดิมเลยเนี่ย
สูงมากไปอันนี้เกิน
แต่ภาพเมื่อกี้มันการ์ตูนไปว่ะไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไม
หญ้ามันหญ้ามันหา
skin สวยจังวะเนี่ย
เราลองเรามันวิ่งผ่านก่อนก็ได้นะ โอเค มันจะกลับมาไงพี่
อะไรอะไรมาดิ
อืมผมมาฟังแบบแฝงเบอร์สองมานะ ไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ได้ละ
ว่าพระถ้าพระโหดจะเล่นมั่งบาดซิ่งอะแก๊งบาดซิ่ง
เดสมันยังอยู่อยู่เลย ขึ้นได้ตัวแม่งอ่อนอยู่
เล่นปะล่ะเล่นปะล่ะ
อยากเล่นอยู่เหมือน
ผมไม่
แต่
กันมัน
ได้ไป
ว่าถ้าเล่นถ้าเล่นต้องมาปิดอะถ้าเล่นต้องมาปิด
มาแล้วเนี่ยมันจะมาแล้วเนี่ย
ผม
งั้นไม่
ผมไม่
ไม่ได้ไปอะ
ได้นะกิน
ได้ไปครับ
ผมเอาเลสของผมไปเลยอะ
ได้
ไม่ได้ไม่
ผมรอด
แล้วได้
ได้ไม่ได้กิน
ผมไปเลย
แล้วมาตัวนี้ดีกว่า
ไม่ได้ละ
น่าใส่ตีไว้ยี่สิบหกไว้เรนดอร์น่าจะ work กว่า
พระผู้ดาวเหรอ
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าคนหนึ่ง
ไอ้บีไอเยน่าวิ่งหลังป้อมตลอดเลยวะเออพี่กิตเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดินทางนั้นแล้วพี่
เฮ้ยเราเรามาเรามาอยู่บนนะ
มาละ
เราเดินสายกลางเว้ย
พี่ไม่รู้ว่ามันอ้อมขนาดไหนเฮ้ยนี่เชี่ย
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
อยู่ดีก็ เกิดความสงสัยไอ้สัส ไม่กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็วิเอ็มตาย
เออตายจริงเลยผมรออยู่นะพี่
เออ
เฮ้ย
พาก้มหน้าไปแล้วครับผม
บาปปะเนี่ยไอ้สัส
ไปเอากลางก่อน
ปาหินใส่พระ
สี่ละถ้าได้กลาง
ปาหินใส่พระ
ก่อนด้วย
ไม่
เหรอ
ก้อนใหญ่เลย
ไม่สี่ละ <laughs> ดูไม่สี่แล้ว
เอาตัวเล็กตัวเล็กพี่มาร์คตัวเล็ก
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า
เข้ามาดิเข้ามาดิ
ไอ้ยพี่พี่ ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่สี่ยังไม่สี่
ผมสี่อะพี่
มีนาสี่
ไปดิเฮ้ยโอ้โห
ยังไม่สี่เลยเฮ้ยมันจะเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยบวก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 ไอ้เล่นเลยเล่นเลย
ถ่ายมาถ่ายมา
โบกเลยโบกเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
คนเดียวมึงทันคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไว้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 
ได้เหรอได้เหรอเนี่ย
ไว้เออได้
โอ้ยเจ็บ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 
ติดเข้าบ้าน
ไอ้เตะปิดนะเว้ยพี่มาร์คพี่มาร์คทำผมทำผมผมรับได้ผมรับได้โดนโดนไปโดนไปให้มันใส่อ่ะโดนพักให้
โอ้โห ตายเยอะจัง
เฮ้ยสวย
สวยว่ะสวยว่ะ
เฮ้ยก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อได้ป่ะเล่นต่อดิเล่นต่อ
ก็มาดิ
แท็กสุดแล้วแท็กสุดแล้วเราแท็กสุดแล้ว
ดิลิเลียเล่นต่อเล่นต่อเทรดเลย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 
ก็มาดิก็มาดิมึงก็มาดินะโมตัสสะนะโมตัสสะ
นโมตัสสะ
นี่มาดิเฮ้ยไอ้เจ้ามาช่วยด้วยเหี้ยมันเกิดเกิดมา โอ้
เกิด มันไม่ตายพี่
มันไม่มีเกิดพี่มันเอาเคิร์ดอัปเดตมา
เย้ย
มันฟิกเข้าบ้าน
สี่ตัวไม่ได้
ผมไล่มันอยู่
ไม่ได้ลาง
ดีนะไม่แหลกตอนไฟตัดแหลกตอนฟาร์มดีดี
ยังแหลกอยู่อีกเหรอ
ถ้ามันนัวนัวจะโคตร
ไม่ไม่ไม่มันแหลกที่เน็ตแล้วของกูนะ
ไม่ได้เล่นเล่นบนได้ว่ะกูมีอันติอ่ะ
มีอติแล้วมีอติแล้วเหมือนกัน
มาดิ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเอาดิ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 ไอพี่ผมปิดผม
เทคล่างนะพี่ผมเทคล่างนะ
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยผมอ้อมมา
เล่นได้นะเล่นได้นะ
เฮ้ยมันเยอะเอาหน่อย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 พร้อมบวกพร้อมบวกเลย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 
อื้อ โอ้โหพี่
คอมโบอย่างโหด
โอ้โห
เฮ้ยไม่ทันเลยว่ะเฮ้ยเหี้ยไม่ได้
เลย
โคตรโคตร
สักตัวเลย
เอ โอ อี อะพี่ตีเราอะ
ไม่ได้สักตัวเลย
บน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 
เอ โอ อี แบบไฟเราไฟคือแบบโคตรโหดอะกินหน้ากับซุปอะไอ้เหี้ย มีอันติไอ้นี่อีก
มาดีแต่โอริออนนะเอาอีกไหมอ่ะ
ตัว ไอ้พาหน้าเล่นเหรอเนี่ย
อยากโดนลุมว่ะ
Destroyed a tower.
อินดิตายนะโซโล่คิวเมื่อกี้สองลูกหนึ่งด้วย ไม่อยากคุยหรอกสองลูกหนึ่งผม
ได้เหรอ
solo queue ลินดิสอ่ะ
อ๋อ
โอโลคิว
อ๋อนี่นี่ขนาดขนาดไม่อยากคุยนะ
ไม่ใช่แบบ
มีโรลิออนอ่ะ
จะมา
โรลิออนติดไปแล้วโรลิออนติดไปแล้วโรลิออนติดไปแล้ว
ไอ้ขอแก้แค้นไอ้นี่หน่อยดิ ไอ้กูกูเหงากูเหงา ขอบ้างดิไอ้เหี้ย
ของเล่นด้วย
โอ้ยจะยังถึกเลยไฟกันอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
ตีแล้วป่ะกิ
ไม่ไม่เอากลับกลับกลับ
ตีมึง
โลไปแล้ว
เจ็บที่ต้องรู
อุ้ยเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะน่ะ
้
เฮ้ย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 
มาพี่พี่หมีเรามาเรามา
เฮ้ย
combo ดีกว่ามา
ไม่ได้ว่ะพี่พี่ถอยดีกว่าเสี่ยงแล้วเสี่ยงแล้ว
หมดเลยว่ะ
เรามา combo ดีกว่าไหมพี่
ได้เลย
จะวิ่งผ่านทางนี้แล้ววะ นี่โอ้โหไววะเหี้ยไอ้สปริง
กลางอ่ะเนี่ย
เหงาแล้วเหงา
แม็กหนึ่งห้าว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ รวยอ่ะ
เฮ้ย
เก็บตัวก่อนเดี๋ยวเก็บตัวเลนก่อนวะนึง
เดี๋ยว
มันรู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นอะ
ไม่ได้เล่นเกมเลยเหี้ย
รู้แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันโผล่มาอีกคลิปหนึ่งว่าไปแล้ว อืมไม่มีว่ะ
เป็นไงน้องตายในป้อมเป็นไงงง
เห็นป่ะพี่เบอร์
เห็นเห็นเห็นเอาปะเอาปะ
ทำทำเป็นเดินเข้าไปไหมอะพี่จะได้ออกมาไง
ไปเล่นล่างป่ะไป
ไม่เอา
พี่โอพี่โอวามาพี่โอ
เล่นล่างป่ะไปเล่นล่างป่ะไปเล่นล่างป่ะ
มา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 
มาดิมาดิกูรอซื้อ
พี่โอเล่นพี่โอเล่น
เห็นแล้ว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 เก็บผักด้วย
เออรู้แล้วรู้แล้วถ่ายดิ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 
ยิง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 
เฮ้ยช่วยด้วยเยี่ยมันเล็ง
เฮ้ยมันล้างมันล้างไอ้วาแทงอยู่เข้ามาเลยวาแทงอยู่วาแทงอยู่
เฮ้ยกูแหลกอะไรวะเน็ตแล้วเนี่ยตอนนี้เน็ตอีกแล้วโอ้โหกูต้องทะเลาะกับ เอ เอส อีกแล้วเหรอเนี่ย
งูฉก
ก็พูดตรงไป
กูต้องทะเลาะกับมันอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอร้องล่ะ
ลิงเอมาลิง
เอาไอ้เหี้ยไอ้แหลกเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เอามันดิ ไม่ไหวแล้วว่ะ ชอบมาฉกโกก่อน งูฉกงูฉกเดี๋ยวให้เดี๋ยวงูมาฉกเดี๋ยวงูมาฉกมาแล้วงูมาแล้ว เอาป่ะเอาป่ะตรงเนี้ยมีใครอยู่บ้างวะ
ไปไปไปผมอยู่ผมอยู่พี่ผมอยู่กับพี่เสมอแล้ว
พระอยู่อยู่กับพระเฮ้ยพระเข้าไปแล้วพระเข้าไปบวกแล้ว
ผมอยู่กับพี่เสมอแล้ว
มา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 ตรงผมอะตรงผมอะ
พระรับอัดพระไอ้สัตว์มาดิรับอัดพระมาดิ ก็มาดิ
ป้อมตีป้อมตีป้อม
โอ้ยอย่างถึก
ตายไปดิ
อย่างถึกเลยพระอะไรวะเนี่ยใส่เกาะเหรอเนี่ยพระเนี่ย
มาดิ
เอาเลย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 เรามีแล้ว
โอ้มีมาดิ
หยุดกูที
อังก็มาดิมึงก็มาดิ
ไปเลยวาน้อย
มาดิ
อ้าวเฮ้ยมารัดช็อตเหรอ
มาดิ
เนี่ยนะฮะว่าลาดเลยพี่ใช่ไหมที่ไม่มีใครตามก็ไม่มีใครได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ว่าเก็บสวย
เอาดิมาดิ
เฮ้ยเลนล่างนี่ของใครเนี่ยไอ้เหี้ยกูทุก
มาดิ
wave แล้วเนี่ยตอนนี้จริงๆนะตั้งแต่สองนาทีแรกกูทุก wave เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ ไม่รู้ไอ้เหี้ยของใครอ่ะ บริจาคหมดแล้วกู
พี่ผมหนึ่งห้าพี่ดูป่ะพี่เวิร์พี่ได้ภูมิใจในตัวผมอ่ะเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวพี่รอดูเลย
ไหนอ่ะเอาดิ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  เฮ้ยตีให้แล้วมีมาร์คมันทำอะไรวะทำอะไรพระวะ
มันลำสดใส่มีมาร์กเลยอะ
เอ้าเหี้ยอลิอลิอลิงงอะไร งงอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหฟิก
ติ๊กหลบกูได้ไงเอาไปไหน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 เฮ้ยไปไหน
มันถึกมากเลยว่ะเยด้าไอ้เวจินด้าเนี่ย
เจ็บได้เหรอวะ ใช่วะต้องเล่นบ้าง
พี่โอดิพี่โอ
Your team has destroyed a tower.
ล่างล่างล่างมาเดี๋ยวจะถ่ายให้
Double kill.
เชี่ยรัดไม่ทันเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
จบเถอะไม่ได้เล่นเลยว่ะ
เออไม่ได้เลยเชี่ย หลวงปู่เกมเข้าดิหลวงปู่เกมเข้าเลยหลวงปู่เกมอ่ะ
โลกูเค็มเฉยเฮ้ยมันยืนนิ่งเลยเนี่ย
ไอ้วะเนี่ยหลวงปู่เกมเข้าดิเข้าดิยืนนิ่งเหรอหลวงปู่เกม เข้าไปเลยนะกองไฟอ่ะแปดเมตรเข้าไปเลย
มอบเฉย
เข้าไปเลยกองไฟอ่ะนู่นน่ะ
ยาวแปดเมตรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยผมอยากหนึ่งห้าอยากหนึ่งห้าพี่ดูอะ
เออนั่นแหละเข้าไปเลยเข้าไปเลย กองไฟแปดเมตรไป
Destroyed a tower.
ไป ไปไอ้
อุ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยตายห่าแต่เอ้ยแม่งเหลี่ยม
สัตว์ไปไอ้ตายเหี้ย
เหี้ยเหลี่ยมจริงตอนนี้
ไปเข้าไปในกองไฟไปไอ้สัตว์กองอะไรไปกองไฟ
ลมหายใจหอมสดชื่น
ก้าวต่อไปกูตาย
ได้ปะวะจะกิน เราไม่เราว่าไม่ได้วะ
มี
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ไม่ตายไม่ได้
มีล้างอ่ะพี่ถ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่
ได้ได้
มันใบปุ๊บ
กลับมาพี่
ได้
ปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามาเดี๋ยวผมกดล้างอ่ะ
พี่กลับมา พี่กลับมาพี่ผมเล่นเอง
ไม่ได้เล่นเลยเหี้ย
อยากเล่นจังหวะไหนก็เล่น
ได้
โอ้
ถ้าเราจะได้อ่ะมันก็ได้พี่
ไม่ได้เล่นเลย
นี่ไง
เฮ้ยตีคลิปอย่าตีคลิปอย่าตีคลิปอย่าตีคลิปผมมาก่อน
จะตีคลิปจะตีคลิปรอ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 
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
ไม่ได้เล่นเลยเหี้ย
อ๋ออยากเล่นก็เอาไป
เอ้ยเอ้ย รอก่อนไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น
อ่า อ่ะก็ถอยก็ถอยไปรอก่อนเนี่ยเขาบอกให้รอแล้วเนี่ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
รอก่อน
ไอโอบามทั้งเกมได้เล่นยังวะเอาได้เล่นแล้วโอเคขอโทษ
โอ้ผมโซโล่ไปกี่ตัวพี่เบิร์ดดูสกอร์ผมด้วยพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยให้ให้กูเล่นลาดบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเขาอยากเล่นว่ะมีคนเล่นว่ะมีคนเล่นอยู่ตรงนู้นว่ะ
โอ้ ย ลาดหมดเลย
เขาเขาจะโชว์ไงเขาอยากโชว์
ดูดูไหมดูไหมดูเขาโชว์ไหม
ก็โชว์ไปเยอะอยู่นะก็โชว์ไปเยอะอยู่นะ
ยืนหน้าบ้าน
ให้โจให้โจให้
หน้าบ้าน
หมดแล้วนะหมดมุกแล้วนะหมดมุกแล้วหมด
โจโอโอไปโอเข้าไปดิโอหนึ่งห้า
โอเข้า
มุกแล้ว
โอเอ
ไปดิโอเข้าไปดิโอเข้าไปดิ
หมดมุกแล้วดูใจไปแล้ว
ดู
แกง
เออ
ดิดูโอโอเข้าไป
ออกแกง
ดูอยู่เนี่ยดูอยู่
อ่าดูดูดู
เอาเข้าไปดิเออเนี่ยโอเข้าไปเลยเออนั่นแหละ
เนี่ยมาดิ เออดูอยู่ดูอยู่
เย็ดเย็ด
เอ้
เย็ด
ดูอยู่
เย็ด
ย
เย็ด เย็ด
พี่โอพี่โอ
มาดิครับมา
เอาอีก
รอรอ
ดิครับมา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 ดิ
เอาอีกเอาอีกเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก
เอาดิไอ้เย็ด
เล่นอีกเล่น
ยังไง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 
เย็ด เย็ด
เอาดิเอาดิเล่นนิดอ่ะเอา
ไม่ไหวยา
เอาดิเอาดิ
ทำไมไปยุ่งกับเขาน่ะเออ
ไม่ไหวยา
ได้เปิด
ไม่ไหวยาเวงเวงเวงเอาเองเอาเองเอาเอง
นะ
เอาเองเอาเอง
อะไรอย่างนี้เนี่ยเอากดล้างให้อะประโยชน์กู
สวยสวยสวย
ฮึดจึ๊บ
จงภูมิใจและปลาบปลื้ม
เฮ้ย
อ้าวอานอสไงพี่ไม่ได้ดูอ่ะโอ้
<laughs>
จงภูมิใจและปลาบปลื้ม
แม่ เสียนาน
ท้าโหดขึ้นเหรอให้มึงเล่นหรอ
พามันมันไฟเก่งพี่ถ้าถ้าอติแล้วอยู่
แล้วทำไมกูได้ได้ที่สองเนี่ย
แล้วแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามมันอยู่เยอะๆมันจะถึกขึ้นแบบมหาศาลเลยอะ
เฮ้ย หลวงพี่ บินบนเหรอ
เฮ้ยไม่ได้วะ
เดี๋ยวรีเกมทีนึงพี่
หรือว่าทีมมันแพ้ เหี้ย
ได้ได้ได้เล่นภาพเดิมได้กิจแต่ต้องเจาะพัดลมไว้